ได้กดเต็มๆนะครับจังหวะของเจริญศักดิ์วงกรเมื่อสักครู่นี้สุพรขอสักหน่อยครับลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับมาอีกแล้วครับลูกยิงไกลแบบนี้ของสุพรปีนากาตาโพครับ
สุดสวยเลยครับลูกยิงไกลตรงนี้ของสุพรเข้าข้อดีจังครับเท้าขวา
โอ้โหดู
ทิ้งได้ยังไม่พ้นนะครับสหรัฐให้ดานิโลทำชิ่งเล่นร่วมกันแกหลุดหรือเปล่าซัดมาลูกนี้โอ้โหไปสวยจริงครับลูกนี้2-0ครับโดยดานิโลเวสครับ
โอ้โห ทีมเวิร์กนี่ perfect สุดๆเลยครับจังหวะเข้าทำตรงนี้ของ ชลบุรี FC แล้วสุดท้ายเป็นดานิโลเวสประตูที่โอ้โห มีแต่คนมองบอลนะครับ คือไม่รักษาพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
เล่นสั้นครับคราวนี้ไหลมาแล้วยังไงหาเหลี่ยมซัดลูกนี้โอ้โห 1-0เลยครับโอ้โห ช่วงนี้นครราชสีมาครับเหลือ10ตัวครับเป็นเอกฤทธิ์ปัญญาครับปั่นเข้าไปทางเสา2ครับขึ้นนำแล้วครับ 1-0 นาที27ครับ
นี่แหละครับเอาจนได้ครับอาศัยในช่วงที่โคราชเล่นเพียงแค่10คนเท่านั้นนะครับ ไม่ทันได้เปลี่ยนสักทีครับแล้วสุดท้ายเมืองทองเอาจนได้ ประตูที่2ของเขาในฤดูกาลนี้ดูครับไม่ทันระวังเหมือนกันนะผู้เล่นของโคราช
ชินภัทรวิ่งมากดเองเลยลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห เต็มคาราเบลเลยครับสวยจริงๆฟรีคิกของชินภัทรลีออก1-0แล้วครับเชียงราย
แล้วก็รู้ด้วยนะครับว่าจะมาทางนี้ขยับแล้วครับแต่ว่าไม่ทันจริงๆครับ
ยิงดีจริงๆครับเนี่ยเข้าข้อแล้วบอลมันปั่นโค้งนี่พุ่งมาไม่ทันครับพีรพงศ์
โอ้แล้วพีรพงศ์แกพุ่งเหมือนแขนไม่ได้ยื่นไปครับเดี๋ยวดูนะครับ ดูครับพุ่งไปเหมือนจะเช็คระยะแล้ว
ให้เควินสายลองเปิดเข้ามาเลยบอลโอ้โหตรงนี้ 1-0 เลยครับโอ้เลยไฮมิลตันแต่ยังมีสุพนันบุรีรัตน์นำเลยครับสิงห์เจ้าท่า
โอ้โหนาทีที่50พอดีเป๊ะเลยครับแล้วก็ มาจากด้านข้างที่โอ้โห มักจะเป็นตัวที่ได้เปิดจากด้านข้างเนี่ยกลายว่า ทำได้ ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับการท่าเรือ เนี่ยครับโอ้โหเป็นตัวเลือกให้ในกรอบเขตโทษ
เห็นนี้ครับพลากรวอกลางได้บอลกระชากหลุดขึ้นมาเอาครับเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วเปิดเข้ามาจากกฤษพลพล1-0เลยครับสำหรับทางขอนแก่นยูไนเต็ด
ยืนรอชาร์จเลยครับจากกฤษพลพลครับ คราวนี้ไม่ใช่จงอางอะไรครับเป็นกระต่ายหรือเปล่า เดี๋ยวดูครับจังหวะนี้ของพลากร ขึ้นมาคนเดียวเลยนะครับขึ้นมาแล้วก็ไต่มาได้จังหวะนี้ครับก่อนที่จังหวะสุดท้ายเนี่ยเป็นจักริดนะครับทิ้งลูกนี้
5 นาทีแรก 1-0 เลยครับ